สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกนะครับ กับช่องตุ๊ดตู่พาเที่ยวนะครับ หรือว่าช่อง yongyuth meemuang นั่นเองนะครับ คลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมา ดูวิธีการซ่อมเช่นเคยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เนี่ยครับท่านผู้ชม เราก็มีพัดลมเข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เนื่องจากอาการของเขานะครับ หมุนอืดนะครับ หมุนอืดมากแล้วเดี๋ยวลองเสียบปลั๊กดูนะครับ เนี่ยครับ ยี่ห้อนี้อีกแล้วนะครับ ทุกคนยี่ห้อนี้อีกแล้วนะครับ ดูเอาครับยี่ห้ออะไรครับ เสียบปลั๊กแล้วนะครับ เสียบปลั๊กไฟแล้วนะครับ นี่ไปเสียบปลั๊กไฟ เปิดเบอร์หนึ่งครับ กดเบอร์หนึ่งครับ ไม่หมุนนะครับ ไม่หมุนนะครับ มันอืดๆนะครับ มันอืดๆเดี๋ยวเราไปทำการรื้อกันเลยครับ อาการตัวนี้คือ เนี่ยครับ หมุนนิดเดียวนะครับ หมุนนิดเดียว เบอร์สองเบอร์สามนะครับหมุนนิดเดียวนะครับ เนื่องจากอาการแบบนี้เนี่ย มันบูชติดแกนเพลาแกนเพลาติดบูชนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปรื้อกันเลยครับท่านผู้ชม ยี่ห้อนี้นะครับ โอเค ไปรื้อกันดีกว่าครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทำการรื้อพัดลมตัวนี้กันเลยครับ อาการออกตัวอื่นมากนะครับท่านผู้ชม เบอร์สามก็ออกตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวเรารื้อกันเลยครับ เดี๋ยวให้ทีมงานเรารื้อนะครับ เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีซ่อมกัน เราจะซ่อมกันแบบไหนนะครับ ดูกันเป็นขั้นตอนไปเลยครับ ก่อนอื่นเราก็จะรื้อ ฝาตะแกรงครอบก่อนนะครับ เพื่อจะเอาไปทำความสะอาดด้วยนะครับ แล้วก็ใบพัดนะครับ ถอดด้วย น็อต ล็อกใบพัดนะครับ แล้วก็ ล็อก นี่ครับ ตัวล็อกตะแกรงนะ เราได้ถอดออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ถอดตะแกรงครับ ถอดอะไรรื้อแบบง่ายๆเลยนะครับ รื้อเลยครับรื้อเป็นขั้นตอนขั้นตอนครับ สำหรับมือใหม่นะครับ ควรจะถ่ายวิดีโอไว้บ้างนะครับเผื่อประกอบไม่ถูกนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ สำหรับมือเก่าแล้วเก่งแล้วก็ขอข้ามนะครับท่านผู้ชม นะครับ สำหรับเด็กๆไม่ควรเรียนแบบนะครับ ถ้าเด็กๆทำการซ่อมก็ควรจะมีผู้ปกครองคอยดูแลนะครับ เพราะว่า ไฟฟ้าค่อนข้างจะอันตรายนะครับท่านผู้ชมนะครับ ให้มีผู้ปกครองคอย ควบคุมดูแลนะครับ เดี๋ยวเราจะรื้อออกมาให้หมดเลยนะครับเพื่อสะดวกในการซ่อมนะครับเราจะไม่ทำแบบสุกเอาเผากินเราไม่เอานะครับเราจะรื้อออกมา รื้อคอยมอเตอร์ออกมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เวลาเรามีเยอะครับท่านผู้ชม เราจะรื้อออกมาแบบ ทำกันง่ายๆเลยครับซ่อมกันแบบง่ายๆเลยนะครับเพื่อที่ ขดลวดทองแดงป้องกันขดลวดทองแดงขาดในด้วยครับท่านผู้ชมครับ ทีมงานเราก็ได้ถอดมาประมาณนี้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะรื้อออกมาเลยนะครับรื้อออกมาเลยนะครับเพื่อง่ายต่อการซ่อมนะครับทุกคน ถามว่าอาการอืดเนี่ยเปลี่ยนแคปตัวนี้ เปลี่ยนแคปตัวนี้ก็หมุนนะครับแต่เราต้องไปแก้ที่ต้นเหตุก่อนนะครับทุกคนถ้าเปลี่ยนแคปไปเดี๋ยวก็เสียครับวันข้างหน้าก็เสียเหมือนเดิมครับ เราต้อง ไปแก้ที่ต้นตอก่อนครับต้นตอก่อนนะครับ ว่ามันอืดเพราะอะไรบูทติดเพราะอะไรมันอืดเพราะอะไรนะครับ ลองหมุนแกนดูนะครับโอ้โหหมุนไม่ไปเลยครับทุกคนหมุนไม่ไปเลยนะหมุนไม่ไปเลย หมุนไม่ไปเลยครับอืดมากเลยครับลองหมุนแกนให้ท่านผู้ชมดูหน่อยนี่ครับหมุนไม่ไปนะครับปกติต้องฟรีรอบได้5 ถึง 10 รอบเลยนะครับทุกคน เนี่ยครับ อาการแบบนี้เราจะมาเปลี่ยนแคปตัวนี้อย่างเดียวไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เสื่อมค่าอีกครับเพราะว่า มันแน่นมากนะครับทุกคนเดี๋ยวเราลื้อออกมาให้หมดเลยครับเดี๋ยวลื้อ ฐานก่อนครับ ครับเรามาลื้อฐานกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชมเรามาลื้อฐานกันเลยครับ เพื่อง่ายต่อการ ถอดคอยมอเตอร์เอาไปซ่อมนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวทีมงานเราลื้อครับ ว้าวออกแล้วครับ ง่ายมากๆเลยครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยครับมันมีตัวล็อกฐานนะครับ เนี่ยครับตัวนี้ตัวล็อกฐาน เราต้องกดลงแล้วก็ ค่อนข้างจะต้องใช้กำลังหน่อยนะครับ ถึงจะออกนะครับ ถอดน็อตสกรูกี่ตัวครับ4ตัวนะครับ4ตัว4ตัวนะครับที่ฐานนะครับ ถอดเลยครับ หมดแล้วนะครับน็อตสกรูเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยครับน็อตสกรูเรียบร้อยหมดแล้วเราก็เปิดฝาแล้วครับแชว่งออกมาอย่างนี้เลยครับเราก็จะเห็นภายในแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสายออกมาให้หมดเลยนะครับทุกคนเราจะทำแบบ ละเอียดเลยนะครับเราจะทำแบบละเอียดละเอียดเลยท่านผู้ชมนะครับ บัดกีสายออกมาครับท่านผู้ชมจะ สำหรับมือใหม่ถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับเผื่อประกอบเองไม่ถูกนะครับทุกคนนะครับ ผมเห็นสายหลุดแล้วนะครับ1เส้นนะครับสายเบอร์อะไรครับ น่าจะเบอร์2นะครับ เราต้องบัดกีนะครับ ถ้าเรา มี2วิธีนะครับถ้าเราไม่โซตะกั่วเอาสายออกเราก็ตัดเอาโคนทิ้งไว้ครับ เพื่อที่จะง่ายต่อการประกอบนะครับท่านผู้ชมนะครับ ตัดโคนสีเหลือไว้นิดหนึ่งครับ เพื่อง่ายต่อการประกอบคืนนะครับทุกคนนี่ครับ แบบนี้เลยครับ ถ้าเก่งแล้วก็ ไม่ต้องทิ้งแล้วครับโคนสายสามารถวัดเอามิเตอร์มาวัดที่ขดลวดได้เลยครับเราจะรู้ว่าเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์1เบอร์อะไรขดลวดกี่รอบนะครับ เบอร์2เบอร์อะไรขดลวดกี่รอบ เรียงตามลำดับแบบนี้เลยนะครับ โอเคครับ ไปขั้นตอนต่อไปครับ กดที่ล็อกสายออกครับ ต่อมาก็ไขน็อตแกนสาย ของ ตัวมอเตอร์นะครับ เพื่อจะเอามอเตอร์ดึงออกไปดึงออกมาต่อไปก็ตัวนี้ครับ ตัวคันโยกแกนสายนะครับ ที่ติดอยู่กับเฟืองเนี่ยครับ แล้วก็เอาน็อตคาไว้นะครับเพื่อที่จะง่ายต่อการประกอบเช่นเคยครับ พัดลมตัวนี้อาการ มันฝืดนะครับแกนหนืดนะครับ ดึงออกนี่ครับ ปลดคลายน็อตแล้วเราก็ดึงออกมาง่ายๆเลยครับนี่ครับ จากนั้นก็ดึงสายออกมาครับ นี่ครับ ทำวิธีนี้เพื่อป้องกันไม่ให้ ขดลวดขาดนะครับเวลาเรา ซ่อมบูชนะครับ ดึงออกมาแบบนี้เลยครับเรียบร้อยนะครับ เนี่ยครับเราก็เนี่ยครับท่านผู้ชมเราก็เอาออกมาได้ แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาถอดน็อตสกรูเกลียวที่มอเตอร์กันครับมีอยู่4ตัวครับท่านผู้ชมมีอยู่4ตัว นะครับเอาออกมาแบบนี้มันจะง่ายต่อการซ่อมครับแล้วเอาลิ่มตะกรุดออกก่อนครับ ลิ่มตะกรุดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราก็มาถอดลิ่มตะกรุดออกก่อนครับนี่ครับผมเรียกว่าลิ่มตะกรุดนะครับท่านผู้ชมนี่ตัวนี้ นะครับ เอาครับเดี๋ยวเราก็ จะเอาตัวนำลิ่มตะกรุดออกนะครับเอาเลยครับตอกเลยครับนี่ครับ นี่ครับ โอเคเลยครับมันออกง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ออกมาแล้วนะครับ นี่ครับออกมาแล้ว โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาถอดน็อต4ตัวครับน็อตเกลียวนะครับ นี่ครับน็อตเกลียว4ตัวครับ ด้วยเครื่องมือนี้นะครับทุกคนด้วยเครื่องมือนี้นะครับ จะใช้ไขควงธรรมดาก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้มีพลังสูงนะครับมันสามารถไข เกลียวออกง่ายนะครับท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราถอด ออกก่อนนะ รอแป๊บนะครับ นี่ครับเราก็ได้คลายน็อตออกมาเกือบหมดแล้วนะครับทุกคนนี่ออกแล้วครับ ออกแล้วครับ นี่ครับโอเคขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้เราก็ตัดสายเลยครับตัดสายแคปเลยครับ ตัดเลยนะครับตัดเลยแล้วเรามาประกอบใหม่ครับไม่ยากครับอันนี้ครับ เพื่อง่ายต่อการซ่อมนะครับขั้นตอนนี้ก็ ถอด กระโหลกหลังออกก่อนกระโหลกหน้าออกก่อนก็ได้ครับ เอาสะดวกเลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังระวังขดลวดขาดนะครับท่านผู้ชม จะเห็นได้ว่าสายมันดิ้นได้นะครับ เราต้องใช้ cable tie รัดนะครับ เพื่อป้องกันขดลวดขาดนะครับทุกคนนะครับ เนี่ยครับเอาข้างหน้าออกก่อนนะกระโหลกหน้าออกก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่ามันออกมาแล้วครับนี่ครับ โอเคต่อไปข้างหลังออกครับ ค่อยๆนะครับค่อยๆนะ
แน่นมาก
มันค่อนข้างจะแน่นนะครับเพราะว่าอาการบูตติดนะครับแบบนี้นะครับไม่หมุนเนี่ยอาการบูตติดนะครับ ออกแล้วครับออกแล้วนะครับออกแล้วครับโอ้ย เขอะมากเลยครับทุกคน เดี๋ยวเราต้องขัดแกนทำความสะอาดแกนนะครับ เนื่องจากอาการบูตติดนะครับ ถ้าออกแบบนี้เราจะซ่อมง่ายมากๆเลยครับทุกคน นะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าแกนมีคราบน้ำมันนะมีสีไหม้นะครับเนื่องจาก ช่างคนก่อนเนี่ยเขาใช้น้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องมันเลยเกิด น้ำมันเครื่องมันจะไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะกับงานบูชแกนเพลาพัดลมนะครับเพราะว่าจะทำให้แกนเพลาไหม้นะครับ แล้วก็ทำให้บูชติดนั่นเองนะครับควรใช้น้ำมันจักรแบบนี้นะครับทุกคน นะครับควรใช้น้ำมันจักรจะดีที่สุดนะครับ จะเห็นได้ว่าบูชมีแกนสึกเล็กน้อยนะครับมีแกนสึกเล็กน้อย นะครับสึกเล็กน้อยเดี๋ยวเราทำการขัดครับขัดแล้วก็เดี๋ยวประกอบกันครับ เดี๋ยวเราขัดกระดาษทรายด้วยเบอร์ 2,000 นะครับเอาเบอร์ละเอียดสุดเลยครับเพื่อที่จะไม่ กินแกนนะครับท่านผู้ชมมันจะได้ไม่กินแกนนะครับ เราจะใช้สว่านช่วยนะครับช่วยในการหมุนนะหมุนขัดแกนนะครับ ถ้ามีก็ใช้ครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับใช้มือขัดธรรมดาก็ได้นะครับ เนี่ยครับทำแบบนี้ครับขัดแกนครับ ใช้เบอร์ 2,000 เลยนะครับเบอร์ละเอียดสุดเลยนะครับ เนี่ยครับ ขัดจนกว่าจะลื่นนะครับจะ ไอ้รอยสะดุดมือหายไปเลยนะครับท่านผู้ชม ขัดจนกว่ารอยสะดุดเล็บมือเราจะหายไปเลยนะครับขายรอยให้รอยสะดุดหายไปเลยนะครับถ้าเหลืออีกนิดก็ขัดออกไปเลยครับท่านผู้ชม มันไม่กินแกนหรอกครับเบอร์ 2,000 นะครับน้อยมากนะครับกินนิดเดียวนะครับ ถ้าเป็นเบอร์หยาบกินแกนนะครับท่านผู้ชม ขัดจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ขัดจนกว่าเราจะพอใจนะครับ เมื่อโอเคแล้วก็ไปขัดอีกด้านหนึ่งครับขัดอีกด้านหนึ่งด้านฝั่งนู้นครับ ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ เมื่อฝั่งนี้โอเคเราก็มาขัดฝั่งนี้นะครับโอเคครับขัดมาขัดฝั่งนี้ต่อครับทุกคนมาขัดฝั่งนี้ต่อนะครับ เนี่ยครับท่านผู้ชมเป็นกระดาษทรายเบอร์ 2,000 นะครับละเอียดสุดๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันการกินแกนนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับเราได้ขัดโอเคแล้วนะครับไม่สะดุดเล็บสะดุดมือแล้วนะครับ โอเคแล้วเราไปดูบูชกันอีกครับบูช มีปัญหาหรือเปล่านะครับ ครับเราได้ดูบูชแล้วนะผลปรากฏว่าบูชยังแน่นดีอยู่นะครับบูชยังแน่นดีอยู่นะครับท่านผู้ชม โอเคครับ เราก็ทำการล้างแค่แกนขัดแค่แกนนะครับท่านผู้ชม โอเคเลยนะครับ ทั้งฝาหน้าฝาหลังเราจะหยอดน้ำมันจักรเข้าไปนะครับหยอดเลยครับ นี่ครับ บูชยังโอเคอยู่นะครับเนื่องจากเราเอาแกนใส่เช็คดูแล้วนะครับ นี่ครับทั้งฝาหน้าฝาหลังเลยนะครับกระโหลกหน้ากระโหลกหลังเลยนะครับ โอเคหยอดฉ่ำๆเลยนะครับ นี่ครับ มันแน่นดีมากครับมันยังไม่สึกนะครับถ้าสึกแล้วเราก็จะต้องเปลี่ยนบูชนะครับ โอเคครับโอเคครับ ประกอบดูกันเลยครับ ขั้นตอนนี้ต้องระมัดระวังนะครับถ้าเรากลับ ขดลวดพัดลมจะหมุนกลับด้านทันทีเลยนะครับทุกคน ต้องประกอบให้ถูกด้วยนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้าเรากลับ คอยทองแดง พัดลมเราจะหมุนกลับด้านทันทีเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ควร mark ไว้ก็ได้ครับใช้เมจิก mark ไว้ครับ ไม่ต้องอายครับ mark ไว้เลยครับทุกคนนะครับเพื่อง่ายต่อการประกอบนะครับ เดี๋ยว ประกอบแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับนี่ครับประกอบเสร็จแล้วครับแล้วลองหมุนให้ดูนะหมุนให้ดู นี่ครับ ผลปรากฏว่าหมุนได้แล้วนะครับทุกคนนี่ครับหมุนได้แล้วครับอาการบูตติดนะครับ นี่หมุนได้แล้วครับ โอเค มาดูครับ หมุนได้แล้วนะครับนี่ครับมันต้องฟรีรอบได้อย่างนี้นะครับทุกคนนะครับ โอเคเลยครับแจ๋วเราก็มาประกอบกันเลยนะครับประกอบกันไปเรื่อยๆเลยนะครับ ใส่น็อต4ตัวเข้าไปเหมือนเดิมอย่างตอนที่เราถอดตอนแรกเลยครับทุกท่านผู้ชมครับ นี่ครับเชื่อว่าทุกบ้านมีพัดลมนะครับ แล้วก็เชื่อว่าเสียกันทุกบ้านด้วยครับพัดลมนะครับพัดลมตั้งโต๊ะเนี่ย นะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ พัดลมก็จะเสียกันบ่อยมากเลยนะครับทุกคน นะครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนประกอบคืนอยู่นะครับประกอบคืนแล้วก็โซตะกั่วให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันตอนประกอบเสร็จแล้วก็มาลองไฟกันดูเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อ รวบรัดต่อการ ทำคลิปเลยนะครับ ทุกคนเดี๋ยวไปดูตอนเสร็จเลยนะครับ ว่าพัดลมตัวนี้ เราจะปลุกขึ้นมาสำเร็จไหมมันจะหมุนไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันตอนประกอบเสร็จ ก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เพื่อรวบรัดนะครับรวบรัดต่อการทำคลิปนะครับ โอเค ครับมาถึงขั้นตอนลองไฟกันแล้วนะครับ เนื่องจากเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ หัวประกอบเสร็จต่อสายไฟเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาลองไฟกันดูครับทุกคน มาลองไฟทุก เสียบปลั๊กเลยครับ กดเบอร์หนึ่งครับ กดเบอร์หนึ่งเช็คไฟดูก่อนนะครับ ไฟวิ่งมาย่าง ไฟวิ่งมาย่างนะครับ มาเช็คไฟรั่วกันดูครับ ไฟวิ่งมาแล้วนะทุกคนเอาปากกาวัดไฟเช็คไฟให้เขาดูหน่อยครับ นี่ครับ ไม่มีไฟรั่วนะครับ ทุกคน โอเคต่อไปเราไปกดเบอร์หนึ่งครับ มาดูกันเลยนี่ครับ หมุนแล้วครับ ทุกคนหมุนแล้วนะครับ เบอร์สองครับ ว้าว เบอร์สองนะครับ นี่ครับ เบอร์สองเบอร์สามครับ โอเคเลยนะครับที่มันดังนี่มันดังสายที่ผมรัดไว้นะครับ ทุกคน โอเคเลยนะเดี๋ยวเราไปประกอบตะแกรงกันครับ ประกอบตะแกรงประกอบฐานกันนะครับ ทุกคนนะครับ เช็คไฟรั่วหน่อยครับ เช็คไฟรั่วหน่อยครับ ไฟรั่วไหมไม่มีไฟรั่วนะครับ ทุกคนไม่มีไฟรั่วนะโอเค มันว้าวมากเลยครับ